สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจ่าวาพาเพลินนะครับสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่ามาลองกองแกงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะพาเพื่อนๆไปสะพานซูตองเป้วันนี้เรามีนัดกันทำบุญพระ 90 รูปเราไปกันเลยครับ โอ้สวัสดีครับวันนี้เราก็มาโผล่ตรงนี้แล้วนะครับสะพานซูตองเป้นะครับบ้านกูไม่สักอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับสำหรับวันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาเล็กน้อยนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็เพื่อนๆก็เข้าใจกันดีนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลานะครับเดี๋ยวรอพระสงฆ์ครับจำนวน 90 รูปนะครับมาบิณฑบาตแล้วเราก็จะทำบุญกัน ไป สำหรับ ประเพณีนะครับการทำบุญตักบาตรทางวัดนะครับซูตองเป้ก็ทำมาทุกปีนะครับเป็นวันคล้ายวันขึ้นปีใหม่ ของชาวไทยใหญ่นะครับซึ่งชาวไทยใหญ่เนี่ยก็มีความเชื่อความศรัทธานะครับที่จะมาทำบุญที่วัดซูตองเป้นะครับเชื่อว่าอายุจะยั่งยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวเหมือนกับสะพานนะครับที่ทอดยาวไปถึงวัดนะครับส่งแผ่บุญไพศาลไปถึงวัดนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นการส่งเสริมนะครับคุณธรรมศีลธรรมและจริยธรรมนะครับของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเพื่อกระตุ้นนะครับให้พุทธศาสนิกชนของเรานะครับหันมาทำบุญนะครับหันมาเข้าวัดเข้าวากันเยอะๆและเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกนะครับให้พุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับหวงแหน รัก และรักษาวัฒนธรรมประเพณีของชาตินะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ ไป ติดตามช่อง
ติดตามช่อง
จ่าวาพาเพลิน
อย่ามาแบบนี้
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ